กัมพูชานะตอนนี้กำลังดวงตกนะครับทุกคน นะ คิดว่า น่าจะอีกไม่นาน เราก็จะเห็นตระกูลท่านฮุนเนี่ย แหล่งฟอกเงินระดับโลกสหรัฐอเมริกาเตรียมใช้มาตรการรุนแรงกับกัมพูชา โอเคทุกคนเรื่องราวจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรามาฟังคลิปนี้กันเลย สวัสดีครับพบกับผม Narong Channel เอาแล้วครับตอนนี้ กัมพูชาไม่รู้ว่าจะไปพึ่งใครแล้ว ใครคบใครไม่คบก็ระวังตัวด้วยนะครับสำหรับประเทศที่ต้องบอกเลยว่า เป็นที่จับตามองมากๆสำหรับ กัมพูชา ตระกูลฮุนเซน นะครับ ซึ่งเนี่ยแหล่งข่าวเนี่ยเขาบอกว่าเป็นแหล่งฟอกเงินทุนจีนสีเทาระดับโลกเลยนะ โอ้โห ที่ ที่แน่ไปกว่านั้นนะครับทุกคน สหรัฐเนี่ย นะ โดนัลด์ทรัมป์เนี่ย ก็ยังงงอยู่เหมือนกันนะครับว่า ตระกูลฮุนเซนเนี่ย เนรคุณขนาดนี้ คำถามถึงผู้นำ ของสหรัฐครับ ฝากถึงผู้นำไทยบอกว่าทำไมยังคบ ทุกคนคิดเอาสิฮะท่านผู้นำพูดขนาดนี้แล้ว ทุกคนคิดว่ายังไง ทางเพจ ซี เอส ไอ แอล เอ เนี่ยก็ได้ออกมาแฉ นะครับแฉเรื่องราวของกัมพูชานะครับแล้วก็โดนัลด์ทรัมป์เนี่ย ก็เตรียมที่จะสั่งแบนชาวกัมพูชา เข้าสหรัฐด้วย ถึงขั้นขึ้นบัญชีดำของตระกูลฮุนเซนเลยนะครับโอ้โหมันไม่ใช่เรื่องเล็กๆน้อยๆนะครับ ขึ้นบัญชีดำตระกูลฮุนเซนนะครับ ชี้ชัดเลยกัมพูชาเนี่ย ยังเป็นแหล่งฟอกเงินทุนจีนสีเทาอีก แถมยังเป็นภัยคุกคามเชิงยุทธศาสตร์ หลังจากที่ผู้นำกัมพูชาเนี่ยก็ได้ถูกมองว่า เนรคุณ สหรัฐ จากนั้นก็ ผู้เคยให้โอกาสนะครับสหรัฐเนี่ยครับเคยให้โอกาสนะครับพิเศษทางการศึกษา กัมพูชานะครับขณะที่อยู่ในไทยเนี่ย ก็เกิดนะคำถามก็บอกว่า ทำไมเนี่ยผู้นำไทยบางคนถึงยังคบผู้นำที่คบไม่ได้เช่นนี้ แรงไหมครับ นี่แหละคือคำถามของผู้นำสหรัฐ ที่ได้ตั้งคำถามให้กับผู้นำของไทย โอ้โห เสียงดังจังเลยทอ ขออภัยด้วยนะครับทุกคนนะผมก็คิดว่าจะไม่มีใครมาขับรถแว้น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 แล้วนะโอ้โหยังมียังมีต้องขออภัยนะครับไปต่อเลยนะครับทุกคน ก็เมื่อวานนี้นะครับทุกคนก็ ทางเพจ เอส ไอ ซี เอส ไอ แอล เอ นะครับก็ได้ออกมานะระบุข้อความได้ออกมาโพสต์ ได้ออกมาเผยนะความสำคัญระหว่างสหรัฐกับกัมพูชา นะ บอกว่า สหรัฐกับกัมพูชาเนี่ย มาถึง จุดนี้ได้ไงนะจุดที่ต้องพลิกผันครั้งสำคัญที่สุด นะประธานาธิบดีสหรัฐก็ได้เตรียม มาตรการรุนแรง ต่อกัมพูชาแล้ว นะแล้วก็ได้ ทำการ จะสั่งแบนชาวกัมพูชาเข้าสหรัฐแล้วขึ้นบัญชีดำตระกูลฮุนเซนด้วยแล้วก็บริษัท ในเครือของตระกูลฮุน เช่นกัน นะครับสหรัฐเขาชัดเจนนะครับนะไม่ใช่อัพอัพอึ้งอึ้งอ้ออ้อ เหมือนผู้นำไทยนะครับนะอยากได้อะไรก็ บอกมานะครับ สงสัยถ้าเขาอยากได้ประเทศไทยก็คงจะยกให้เขา งงจริงๆ <laughs> โอ้ เฮ้ย ต่อมาครับฝั่งกัมพูชาเนี่ยก็ได้กลายเป็นพันธมิตรที่ดีงามเลยนะครับทุกคนของทุนจีนสีเทาโอ้โหหวานเจี๊ยบเลยจีน นะมีแหล่งฟอกเงินอ่ะ จีนเนี่ยมีลูกน้องเป็นที่อยู่กัมพูชา ระดับเป็นผู้นำเลยนะ สุดจัดปะล่ะ นะ และอีกอย่างนะครับ กัมพูชาเนี่ยก็ยังเป็นแหล่งฟอกเงินระดับโลกเนี่ยก็ทางสหรัฐก็สะท้อนนะครับมองกัมพูชาเนี่ยเป็นภัยคุกคาม นะเป็นภัยคุกคามทุกคน แล้วก็เรื่องความเคลื่อนไหวของสหรัฐนะครับตอนนี้ก็เกิดขึ้นนะท่ามกลางความผิดหวังต่อพฤติกรรมของผู้นำกัมพูชาโดยเฉพาะอย่างยิ่งก็สมเด็จ ฮุนมาเน็ต ซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีคนปัจจุบันนะครับที่มา ดูแลสานต่อครอบครัวนั่นก็คือผู้เป็นพ่อนั่นเอง นะครับ ผู้ซึ่งที่เคยได้รับโอกาสพิเศษ ในการเข้าศึกษาในโรงเรียน นายร้อยเวสต์พอยต์ ทุกคนคิดเอา ได้รับโอกาสพิเศษในการเข้าศึกษา โรงเรียนนายร้อยด้วย ทุกคน โรงเรียนเวสเวสต์พอยต์อันทรงเกียรติของสหรัฐ ในช่วง ทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบ ถึง สองพัน เจอ เจอแน่ เล่นใหญ่แน่ เจอสหรัฐเล่นเล่นใหญ่แน่ไม่ต้องห่วง นะครับ อ่ะ และเขายังได้บอกอยู่ว่าเนี่ยถ้าย้อนไปในยุคนั้นนะครับสหรัฐเนี่ยก็พยายามที่จะรักษาความสัมพันธ์ที่ดีงามกับกัมพูชามาโดยตลอดนะครับและด้วยบารมีของสมเด็จ มหาเสนาบดีเดเดโชฮุนเซน ฮะ อดีตนายกรัฐมนตรีเนี่ยก็ซึ่งเป็นบิดาของ ฮุนมาเน็ตนะครับรวมถึงการสนับสนุนจากวุฒิสมาชิกมิสแมคคอนเนล คอนเนลคอนเนลโอ้ทำไมมันอ่านยากอะไรขนาดนี้นะครับนั่นแหละครับทุกคนอ่ะ อ่ะได้อ่า การสนับสนุนด้วยโอ้ถือว่าเด็ด ถือว่าสุดยอดนะครับมาถึงจุดนี้ได้ไงนะครับก็เราดูกันต่อไปนะครับทุกคนก็จากนั้นนะครับก็ ได้รับการเสนอชื่อเข้าศึกษาต่อในเวสต์พอยต์นะครับซึ่งปกติแล้วเนี่ยแทบ จะไม่รับนักเรียนต่างชาติเลยแต่ว่าสหรัฐเนี่ย ให้ ฮุนมาเน็ต ได้รับโอกาสนี้ครับทุกคน ได้รับโอกาสนี้ เป็นข้อยกเว้นพิเศษซะด้วย สุดจัดนะ ถือว่าเป็นข้อยกเว้นพิเศษก็ที่เกิดจากความหวังทางการทูต ของวอชิงตัน ที่ต้องการประคับประคองความสัมพันธ์กับรัฐบาลฮุนเซนในขณะนั้น เรื่องราวของกัมพูชา ตระกูลฮุนเซนเนี่ย เยอะ นะครับเยอะมากๆนะ หลังจากนั้นนะครับกัมพูชา ในยุค สองพันยี่สิบ นะครับคาสิโนโลกก็ใต้ร่มประเทศจีนใต้ร่มจีนนะครับใต้ร่มทุนจีนว่างั้น ก็ คำสั่งของโดนัลด์ทรัมป์เนี่ยก็ได้ระบุว่ากัมพูชาเนี่ยเป็นพันธมิตร ของทุนจีนสีเทาก็เกิดการสอดคล้องกับสถานการณ์ปัจจุบันของกัมพูชาในยุค สองพันยี่สิบ นะโดยมีรายงานว่า มีการฟอกเงินผ่านสถาบันการเงินหลักของประเทศ เป็นไงล่ะ ฮะ เป็นไงล่ะทุกคน <laughs> งานงอกแล้ว สงสัย จะได้เห็นตระกูลฮุนเซนเนี่ย ดิ้นพ่านดิ้นไม่หยุดแล้วตอนนี้ ใครๆก็ไม่รักผมขนาดพัดลมยังส่ายหน้าเลย <laughs> ทุกวันนี้ก็ได้จะปั่นประชาชนของตัวเอง ฮะ อยู่ดีกินดี อ่ะแล้วก็บอกว่าจะเพิ่มค่าแรงให้ แรงงานกัมพูชากลับมาโดยด่วนระวังประเทศไทยจะเนรเทศคุณออกนอกจากประเทศ ข่าวเขาออกไวแวว ประเทศไทยเขาไม่ได้เนรคุณ กัมพูชาท่านไหนแรงงานคนไหนอยากจะ สมัครใจอยากกลับประเทศก็ติดต่อลงทะเบียน ทางการไทยก็จะ ทำการส่งกลับ เนี่ย แค่นี้ทุกคนแหมปั่นกันจังละ ท่านฮุนเนี่ย ปั่น ปั่นกระแสข้างชาติให้ ประชาชนของตัวเอง กลัวหมดยุคตระกูลฮุนเซนนะผมว่า <laughs> ไม่ต้องห่วงครับ เจอโดนัลด์ทรัมป์เล่นแน่นอน ฮะ ถึงขั้นฟอกเงินระดับโลกเนี่ย ไม่ไหวแน่นอน ไม่ไหวแน่นอนนะเราก็ต้องรอดูกันต่อไป นะครับทุกคน ยิ่งกองกำลังอะไรนะ บี เอช คิว ใช่ไหมทุกคนนะกองกำลัง บี เอช คิว เนี่ย ที่เคยได้รับการฝึกฝนจากชาติตะวันตก กลับกลายไปเป็นเครื่องมือสำคัญในการปกป้อง อำนาจเผด็จการของตระกูลฮุนเซน เอาเป็นว่าคือเหมือนเป็นบริการด ให้กับเขาให้กับท่านฮุนท่านผู้นำฮุน นะโอ้โห กองกำลัง บี เอช คิว อือหือ ชาติตะวันตกฝึกให้ ยังเคยไปฝึกที่ประเทศไทยด้วยนะครับนะ ฝึกที่ประเทศไทยด้วยนะ ไม่เอาไว้จัดเลยนะ โดนัลด์ทรัมป์ คนไทยเชียร์เอาเลยนะครับ <laughs> จากสถานการณ์ที่เกิดขึ้นนะปัจจุบันนะครับประชาชนในประเทศไทยเนี่ย ก็ยังตั้งคำถาม ว่าเมื่อผู้นำกัมพูชาเนี่ยถูกมองว่าคบไม่ได้ <laughs> และยังทรยศ แม้กระทั่งสหรัฐอเมริกาผู้เคยมีพระคุณ แล้วเหตุใด ผู้นำไทยบางคนถึงยังคงคบหากับผู้นำเหล่านี้ มันก็แน่นอนอยู่แล้ว อ่ะเรื่องราวเนี่ยมันเยอะนู่นตั้งแต่นู่นปีนู่นน่ะ เผาสถานทูตไทยที่กัมพูชา ช่วงนั้นช่วงชุลมุนวุ่นวายช่วงที่ ท่านนายก นายกตู่นะครับอดีตนายก รัฐมนตรีก็คือลุงตู่นะครับทุกคน เนาะเราก็รู้กันอยู่ที่รัฐประหาร จากนั้นมาก็เงียบสนิทบ้านเมืองเงียบสนิท ไม่มีใครมากล้าลุกลาน พอมาเจอยุคนี้ ตายหีตายห่ากันหมด โอ้โหไขว้เขวกันหมด นะ ไปสนงสนิทกันเรียกลุงเรียกหลาน โอ้โหล่าสุดคลิปหลุด ไม่คิดไม่ฝันว่าคลิปจะหลุด เป็นไงล่ะครับ นะ เรื่องนี้เราก็ต้องรู้ต่อไปนะครับว่าสหรัฐเนี่ย จะจัดการกับ กัมพูชายังไงนะครับตอนนี้ฝั่งกัมพูชาก็ยัง ใช้งานประชาชน <laughs> ยังใช้งานประชาชนอยู่นะครับแล้วก็ยังใช้งานทหารอยู่ นะครับ ยังปิดด่านอยู่นะเห็นว่าปิดด่านแล้วนี่ปิดด่านทุกด่านแล้วใช่ไหมครับทุกคนนะถ้าใคร ติดตามข่าวสารในเรื่องพวกนี้นะครับก็ลองคอมเมนต์ดู นะ งงจริงๆแบนของไทยทุกชนิด เขมรยังมาขโมย แอบซื้อไปตุนไว้ตั้งเยอะ แบนไม่ได้ก็ไม่ต้องแบนหรอกนะครับ นะเอาเป็นว่า ประมาณนี้นะครับเป็นเพจ ซี เอช ไอ แอล เอ นะครับก็ได้ออกมาเผยข้อมูลดังกล่าวนี้ถ้าใครอยากจะรู้ลึกกว่านี้นะครับก็ลองไปค้นหาที่เว็บไซต์ที่เพจ ซี เอช ไอ แอล เอ ได้เลยนะครับทุกคน ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าทุกคนมีความคิดเห็นยังไงเนี่ยลองนะลองคอมเมนต์ดูนะครับว่า ทิศทางของกัมพูชาตระกูลฮุนเซนระหว่างสหรัฐเนี่ย มันจะจบยังไงมันจะไปในทางไหน เพราะตอนนี้สหรัฐก็ ลอยแพแล้ว ยิ่งคนไทยนะตอนนี้ประเทศไทยเนี่ยก็ลอยแพแล้วกองทัพบกของไทยทหารของไทยเนี่ยพร้อมแล้วครับ นะ พร้อมแล้ว เรื่องรัฐบาลไทยเนี่ย ไม่ต้องไปอะไรแล้วนะครับล่าสุดเราก็รู้อยู่แล้วเขาอยู่ฝั่งตรงข้าม กับกับทหาร นะ คนไทยก็เชียร์ให้ ปฏิวัติไปเลย จะได้จบจบ ไล่ออกไปเลยเนี่ย ใครขายชาติก็เอาออกไปให้หมดโอเคทุกคนก็ประมาณนี้นะครับนะถ้าใครชอบก็อย่าลืมฝากกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ช่องผม Narong Channel ด้วยนะครับทุกคนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ Narong Channel สวัสดีครับขออภัยนะครับไม่ได้ออกกล้อง กล้องโทรศัพท์ผมเนี่ยมันน่าจะมีปัญหา นะครับ อ่ะก็เลยดีที่บันทึกเสียงได้ สวัสดีครับ